อะไรขึ้นมาดู หนุ่ม กรรชัย โพสต์ฟาด พร้อมเตือนสังคมเรื่องนี้ หนุ่ม กรรชัย โพสต์เตือนสังคม เพจตัดต่อเอาคลิปจากลูกค้าโหนกระแสไปแต่งเติมหลอกลวงประชาชน งานนี้พ่อทนไม่ไหว ฟาดหนักๆ กลางโลกออนไลน์เลยทีเดียว มิจฉาชีพโลกออนไลน์มาหลายรูปแบบ แอบอ้างชื่อดาราดังหลายคน เพื่อหลอกเงินเหยื่อ ล่าสุด หนุ่ม กรรชัย เสนอพลอย โพสต์เฟซบุ๊กเตือนทุกเพจ นำภาพรายการไปตัดต่อหลอกลวงประชาชนงานนี้ พ่อเดือดฟาดว่า อย่าหลงเชื่อเพจนี้นะครับ เพราะเป็นการเอาคลิปจากลูกค้าโหนกระแสไปตัดต่อแต่งเติม แล้วเอามาหลอกลวงประชาชน ระวังกันนะครับ เป็นการหลอกลวงครับ ติดต่อให้ไปลบ แต่มันไม่ลบ เลยมาเตือนทุกท่านครับ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่กดไลค์รับทราบข้อเท็จจริงจากพ่อและมาแชร์กันออกไป เพื่อเป็นการเตือนทุกๆคน